อย่าห้าม
โอ้อาหามอะไรมาพ่วมสาหามให้เนาะ
ห้ามอันห้าม
มาเบิ่งค่ะพ่อใหญ่ระยามมองค่ะพี่น้อง
ใส่แป๊บเดียว
ใส่แป๊บเดียวบ่พอหัดสิบนาที
อืม
ใส่พอกินเนี่ยเราก็เศร้าเราไม่ได้โลภมากเด้อพ่อใหญ่นี่เด้อ <laughs> ถามเล่าว่า ได้สามสี่โตเมื่อไปเอาไว้มืออื่นแน่ไปเออ มันจะใส่ได้หลายเทือ เออ
อืม
โอ้แน่นอนเราบ่โลภมากอีกพ่อใหญ่นี่
เรามา
เออ เราเจ้าขนาดเราญาติปีนเกาะลาวเนี่ยนี่ปีนลายขนาด <laughs> สมมติได้สมมติได้เปิดสลกเลยว่าแปดเหี้ยจีได้
เยี่ยว
อันมันมีตัวได้ไหมเย
โยเซ็ง ของกลุ่มเศร้าตัวเลยนะ
ฮะ
เซ็งกองกลุ่มเศร้าถึงไอ้โจรมีปัญหาหกโตถึง
ว่า
เว้
มีปีงอ่ะห้าหก
ย
มีหมดเลย
ตัวพอ
เทียบเกะมันก็มี
ปิง โอ้
อ่าต้องมาได้ล้นจะพูดโจ้ยแย่แล้วดู
ย ยื้อกว่าเยอะเด้
ปัดปัดแล้วดูเว้ย
เออ
อันโต
ไม่ทางเจาะสเต้ไหม
ตัวจะเตะเสกเนาะ
อืมมะลินะ
เออปิงลายเนาะผสมเนาะ จักมันมาทางใดหม่องนี่เนาะ
ตะสตีรวดสิมา
แม่น่ะ ห้องน้อยๆนี่ได้ห้องนะพี่น้องแต่ม่านขนาดแต่ปลาขนาดแต่บ่ได้เข้าสะดุ้ง
กินตลอดกินตลอดอยู่ห้องเนาะ
ปลาซิวกับพลึก เออ
เกี่ยวเมียง
นี่เบิกพ่อใหญ่เราได้ปลาดุกจากตูเด้ จะกะดิเราแยกพักใบเราก็มาลงอีกดิ
บ่ลงมาเนี่ย
บ่ลงอ่ะ
มือไม้
แล้วแล้วเลยนี่
พ่อมันพ่อ
มือไม้
ฮะแล้วเลยเนาะ
เดี๋ยวเลย
เอากระบะปูนทำไปจักเนาะพ่อใหญ่ลงมาขี่เนาะ
ต้องใส่ห้วยบนพระเจ้า
นี่นี่แล้ว อุ้ยเสีย
โอ้ปลาขึ้นใหญ่นะ
โอ้ย ปลาบ่ย่านคนปลา อันนี้ก็กินส้มค่ะพี่น้องเอ้ย กินส้มกินมะกอก
มันบ่ชม
เนี่ยตะจูเจ้าบัวบัวบ่เบิ่นเนาะ มาจูสะดงฮะ
นะ
จูลงนะ นี่ กินมะกอกค่ะเจียวมะกอกเบิ่งนี่กินกลางทงเลยเสพขนาด นัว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 
มันบ่มันผสม
เออ เจ็บท้องอยู่เล่นปลาเข้าเลยบ่เนาะนี่ลงปลาเข้าเลยดิเจ็บท้องเลย บรรยากาศ
ปลาบอล
อืม
กระปังเนาะ
จูเจ้าจูเจ้า มันมีหน้าเท่าใดเนาะละกังก็ได้เฮ้ย
มา
มันน่าร้อนมันน่าหาหมอป่ะ ไม่ค่อยเฮิม ตีบัตร โดนแม่หนึ่งลางเมีย
ฮะ
ปอดอ่อนโลนหนึ่งเด้อ ปอดเตะจี
เอ๊ะไม่มี
ปลอดภัยเนาะ
ปลอดภัย มันก็ดีเด้อที่นั่นลุยได้พูด
พ่อใหญ่เพิ่นบอกว่าปิงมันยังบ่ตื่นมันยังเศร้าอยู่เหรอวะ
มันบ่ทันได้นั่น
ยังบ่ตื่นเนาะ
มันทะยาก
ทันตื้นทันตื้น
ได้จักโตเด้อ ได้จักโตปลาเด้อ
เดี๋ยวตัวเดียวพอปลาดุกอยู่ใน้เด็ก
โอ แน
ได้
่
น้ำยังไง
ได้เด้อ
แน่หันเด้
ได้ได้เด้อได้ดื้อ
ฮะเดี๋ยวได้กระบุญ
ปลาดุกจักโต
นี่โตมานะเดี๋ยวเอาขึ้น
ปลาดุกจักโต
เอาขึ้นมาเบิ้งวะ
เออ
อยู่น้ำแยงบะ
นี่เนี่ยคือถุง
อืม
เอ๊ะ
โอ้แม่นปลาตายอยู่นี่เนาะ
ปลาเขาโยนขึ้นแล้ววันนี้มันบ่เห็นน่ะนะผมโยนขึ้น
เมื่อคือหาบ่เห็นมันก็เน่า
แม่หันเด้
เชื่อหาบ่เห็นมันก็เน่า
ใส่ถุงแยงเจ้า
เจ้าบ่ดูแยงลงลงน้ำ
โอ้ แน่กระสอบเราก็ใส่กระสอบแบบนี้อีกได้
ครับอันนี้
เพื่อสวิตขนาด
เบิ่งแม่ป่า
จะชอบใส่มอง
แม่พะไง
มองทำมิตรปลา
จะวาดนะ
อืม
หรือมองน้ำนะ
จะจะวาดนะ อ๋อจะจะได้เสียปานนี้ละฮะปลานี้
อืม
ได้นะ
มาจนได้เหรอบ่เธอ
อืม
หันเด้โอ้มีแต่ปลาดุกโอ้
อืมอืม
ว่างหนึ่งนี่หนึ่ง
บางนึง
โอ้สมพอละจนเมื่อเลย
อ่าเมื่อ
ปลาเค็งโตบักใหญ่
กับปลาดุกปลาเค็ง
เจ็บพอดเราสบายเจ็บพอดเบิ่งหันหูยปลาคอละ
เดียวเลย
โอ
ปลาคอก็ติดอันนั้น้นี่เดี๋ยวลุง
ก็ไฟก็ใส่ไฟแซกก็ใส่น้ำ
ใส่แป๊กก็ใส่น้ำ
บ่
อืมหอยเชอรี่พร้อม
อืม
ไฟแซกก็ลงน้ำอืมไฟแซกเนี่ย
มึงเนี่ย เราได้ไอ อ่ะอันนั้นให้ร้านตั้งไว้ให้ร้าน
เห็นไหมเชื่อนะเชื่อนะเดี๋ยว
ป้อมปลางกับบักใหญ่ปลาขาวเนาะ
เอา
โอ้มาน
ปลาดุกก็ได้ปลาดุกดุกอะไรตัวขอปนปลาดุกหนึ่งตัว
ขอบคุณ
ปะปะเอ็นแมันบ่ปลาดุกเอ็นบ่หันบ่
สอง
ลุก
เออหนึ่งสองสาม
ลุกเอ็น
เออ
สี่
หัน
สี่
อ่าเนาะ
ห้า ห้าหก
เออ
ข้อ
คนปคอเนาะ
ที่เบ็ด
มานเนาะลาวเนาะเอาพอกินเราบ่โลภมาก
เอาพอกินแล้ว
เออ
เออเป็นหาแป๊บเดียวเนาะแล้วมีมองเนาะ
แป๊บเดียวบางหนึ่งนี่
โอเค
ลงก่อนเฮาจังไหนบ่
ดูคนเฮาจังน้อย
ก็
นี่แหละรู้
เออ
ตกขึ้นมันปลาเขากระดุงคือตกคือปลาดุกฮะ
ไหมผม อันไปเข้าที่ใดอันอันจนอันจนไปเรื่องเสียแล้วก็ติดม่วงไปเรื่องติดม่วง
เออเออ
อ่ะมันยิกได้จะ
โอ้
มือ
กันกันเลย
มืออะไรคะมือ
พอมองเฮามันมองมองที่
โอ
อันนี้ต้องเอามองหกลงได้ในตัวใหญ่ๆแต่มันหะมองอยู่หันขาดเลย
้ เออ
โอ้ใหญ่ก็มีเนาะ
ตัว นี่นะตามที่ตัว
มองจะขาด
โอ้
โตกิโลไปแล้วกันเลย
ปอ
มันดีดลองตัวตูมตูม
ปอที่ไหน
แม่นอันไปติดสิม่วงในอันม่วงอันดีด
ปลาดุกอ่ะ
เออปลาดุกตัวเป็นไง
ครับ
โอ
มัน
ม่วงแบบหกเส้นกี่
้
ปีนเลยพอพอเสร็จแล้ว
เออ
โอ้ขอบคุณ
ถ้าปลาคอมันก็ลงแต่เทิงตุ่มตุ่มลงมาทาง
เออ
อืมลงในไหนาเฮาพุ่นนะ
นั่นแหละเว้ยวะ
ปัวเจ๊เท่าเนยเนาะ เฮาเรากินส้มต้อเฮา